วันนี้มีไฟท้ายโดรนมา แนะนำนะครับ ไปติดอะไรก็ได้นะครับ จะติดตรงถังน้ำติดตรงไหนก็ได้ แล้วก็ระยะระหว่างรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ ระยะระหว่างรู สิบจุดห้า มิลลิเมตรครับ ไม่ตรงกับรูถังน้ำเลยผมไปเทียบมาละ อ่าส่วนแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ครับ อันนี้ผม จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามาแล้วนะ แต่มันมีอยู่ สาม เส้นครับ ก็คือเส้นสีเหลืองด้วย ไอ้ตัวเนี้ยพิเศษหน่อยก็คือเมื่อเราเอาสีเหลือง มาแตะกับขั้วบวกนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนโหมดของการกระพริบได้นะครับ ซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้าย แตะแล้วก็ปล่อย มันก็จะเปลี่ยนโหมดไปนะครับ มีหลายโหมดให้เล่นมากๆเลย ก็ลองแตะดูนะครับ ทึบ กระพริบสั้นกระพริบยาว ก็ดูสว่างดีนะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ อ่า สนใจก็สั่งเข้ามาได้ นะ ดูก็สว่างดีครับ แสบตามากเลย แล้วก็มีโหมดให้เลือกอีกนะครับ เพื่อนๆก็ทำสวิตช์มาเนาะ มาช็อตระหว่างขั้วเหลืองกับขั้วแดงเนี่ย ไม่ใช่ เอาขั้วเหลืองมาต่อกับไฟบวก มันก็จะปรับโหมดให้ ตอนนี้สั่งมาแต่ไอไฟสีขาวนะครับ มีแค่สีขาว เท่าที่ดูนี่ก็แสบตาอยู่ครับ น่าจะเห็นได้จากระยะไกลนะ แล้วก็ถ้าอยากให้มันกันน้ำเต็มรูปแบบก็ซิลิโคนมาซีลตรงนี้ครับ ตรงรอยต่อตรงนี้ นะ อ่ะโอเค สวัสดีครับ